ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆต้อนรับคุณบาสสุรเดชด้วยค่ะ
ช่วยกันลองด้วยนะ ว่าฉันต้องมีใจต้องเติมความรักขึ้นมากับใครสักคน อยากมีคนนั้นที่เข้าใจหยุดอยู่ที่ฉันเรื่อยไปด้วยความมั่นคง เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหวังอยู่ ถ้าเธอไม่รักก็คงจะไม่รู้สึก จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้นคือทุกคำตอบที่ฉันรอ นับหนึ่ง เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝันที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเครื่องประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอด ไป จากหนึ่งถึงร้อยนับเป็นพันนั่นคือที่ฉันต้องการให้ไปด้วยกัน ไม่อยากให้รักต้องสิ้นสุดอยากหยุดเอาไว้ที่ความผูกพันแสนนาน เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหวังอยู่ ถ้าเธอไม่รักก็คงจะไม่รู้สึก จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้นคือทุกคำตอบที่ฉันรอ นับหนึ่งกันไหมเมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝัน ที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเครื่องประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนใน นิยายเป็นรักแท้ตลอด ไป
ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ อาจจะคิดถึงเป็นธรรมดา ยังไงก็ช่วยร้องเพลงด้วยนะครับผม เหนื่อยแล้วสิ สุดท้ายแล้ว ช่วยกัน
รักกันไหมเมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝัน ที่วางไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเรื่องประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอด ไป
ขอบคุณครับ ซึ้งอะไรขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณบาสด้วยค่ะ โอ้โห แฟนคลับกรี๊ดกร๊าดเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับเป็นเป็นทางการนี่เป็นยังไงครับ
โอ้โห เจอมุกแม่เข้าไปไปไม่ถูกเลยต้อนรับเข้าสู่งานของเราด้วยนะคะเป็นยังไงคะบรรยากาศตื่นเต้นไหมคะคุณบาส
ครับผม ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอทุกคนครับ
โอ้โห แฟนคลับก็กรี๊ดกราดทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาเล่นเกมถามคำถามง่ายๆกันแล้วกันเนาะที่เกี่ยวกับบรรยากาศในงานของเราครั้งนี้นะคะและเดี๋ยวจะให้คุณบาสเนี่ยแจกของรางวัลให้แบบถึงมือใกล้ชิดเลยดีไหมคะ
ครับ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นสัมภาษณ์ก่อนดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกับเราค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจครับผมที่มาแล้วก็เจอทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมได้ทำอ่า paint workshop
บริเวณด้านหน้าใช่ไหมคะ
เบญจรงค์เบญจรงค์ ใช่ครับผมมันมันแบบเราเพิ่งรู้ว่ามันยากขนาดนี้ครับผมใช่อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับผม
ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกครับ
โอ้โหนี่ก็ได้
เมื่อกี้จะไม่ไม่ขึ้นมาร้องเพลงนะคือ
ทำไมคะ
จะจะเล่นอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้มาเจอแฟนคลับก่อนมาทักทายกับเรากันก่อนนะคะวันนี้ก็โหบรรยากาศในงานคึกคักทีเดียวนะคะคุณบาสมาตื่นเต้นนิดหนึ่งแต่ว่าสนุกด้วยที่ได้ร่วมกิจกรรมนั่นเองนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างปกติแล้วเนี่ยเราได้เป็นคนชื่นชอบงานที่เกี่ยวกับไทยๆกลิ่นอายไทยๆแบบนี้บ้างไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วชอบนะครับเพราะว่าอยู่ภาคเหนือได้เห็นบ่อย
ค่ะ
ครับผมใช่เห็นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
จะจะผูกพันหรือว่าเห็นเห็นอะไรที่แบบเราเห็นตั้งแต่เด็กบ่อยๆเลยคะ
ก็ น่าจะเป็นชุด แล้วก็เครื่องเครื่องอะไรเขาเรียกว่าอะไร คือคือเราเห็นมาตั้งแต่เด็กเอาง่ายๆครับผมเพราะภาคเหนือเขาจะแบบใส่อย่างนี้เยอะครับผม
อ่าหรือว่าเป็นพวก อ่าเครื่องเงินเครื่องเขินต่างๆเป็นต้น
ใช่แล้วครับ
อ๋อเป็นคน เป็นคนเหนือกับเจ้า
อะไร
แล้วอย่างนี้อู้กำเมืองได้กับเจ้า
พูดได้ครับผม
อ๋อ อันไหน อันไหนเชิญชวนมางานของเราหน่อยค่ะหนึ่งทศวรรษอัตลักษณ์แห่งสยามแบบอู้กำเมืองกับเจ้า
ครับจะไปลืมมานะครับหนึ่งทศวรรษอัตลักษณ์ อย่างแห่งสยามครับผมแม่นจะไปลืมมานะครับมี
แห่งสยามเจ้า
มีแซวเนอร์ ก็ก็มี อ่าของที่เป็น ของไทยครับผมไทยที่เขาไปใจ อะไรอย่างก็ ที่ที่มันเป็นของที่เก่าแล้วก็ผู้คนมาดูได้ครับผมแล้วก็มีตั้งหน้ามีให้เล่นสีตัว เบญจรงค์ครับผม จะไปลืมมานะครับมามาช้อปปิ้งได้นะครับ ครับผมใส่ละงามเนอะ
นี่ ใส่รหัสกับเจ้า
ฮักครับ
อ้าว
ไม่ใช่หล่นไปซื้อโลโลเนาะ
ก็ไปอุดหนุนก็ได้แล้วก็มีสินค้าสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะโอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามีของกติกาง่ายมากๆเดี๋ยวจะได้ของรางวัลแบบที่มี ลายเซ็นด้วยใช่ไหมคะของคุณบาสใครอยากได้ยกมือหน่อยแล้ว แรกเลยถามว่างานของเราค่ะจัดกันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ง่ายง่ายมีใครตอบได้ไหมคะเดี๋ยวฟังสัญญาณก่อนนะเอามือลงก่อนนะใครตอบได้ยกมือนะคะใครตอบได้ยกมือเลยนะฟังสัญญาณนะคะนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง อย่าเพิ่งยกค่ะ สอง สาม เสื้อสีชมพูด้านหน้าเลยค่ะน้ำเงินชมพูค่ะ โอ้ วันนี้เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ ชัดๆเลยค่ะนักเรียนโพยใหญ่มากค่ะ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ดถึงวันที่ สามกุมภาพันธ์นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องมารอด้านข้างเวทีเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพแบบใกล้ชิด exclusive เลยเออ ไปกันต่อคำถามคำถามที่สองถามง่ายมากๆค่ะงานของเรานะคะมีชื่อเต็มๆว่าอะไร โอ้ แล้ว จัดโดยที่ไหน จัดโดยที่ไหนคะจัดโดยใครคะ จัดโดยใครคะ พร้อมนะคะ
ถ้าใครตอบไม่ได้นะ
ฟังสัญญาณดีๆนะคะมีขู่ด้วยนะคะมีขู่ด้วย หนึ่ง สอง สาม ที่ถือกล้องค่ะเสื้อสีดำด้านหลังค่ะถักเปียสองข้างพจมานค่ะ หนึ่งทศวรรษ อะไรต่อ
อัตลักษณ์แห่งสยาม
อ๋อ จัดขึ้นโดยที่ไหนคะจัดขึ้นโดยใครคะ
องค์การมหา
ให้องค์ องค์การมหาชน เพื่อนบอกโอ้โหตัวเบลเลอร์เต็มจอ
ศูนย์ส่งเสริม ศิลป์ระหว่างประเทศ
เอาใหม่เอาใหม่เอาชัดๆเร็ว
ศูนย์ส่ง ศูนย์อาชีพระหว่างประเทศค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนเอาช่วยปรบมือ วันนี้ค่ะก็จะมีโซนกิจกรรมต่างๆมากมายเลยอยากทราบว่ามีทั้งหมด กี่โซนในงาน <laughs> ไวสุดเลยนะเนี่ยมีทั้งหมดกี่โซนในงาน <laughs> ฟังสัญญาณมือดีๆนะคะหนึ่ง สอง สามค่ะ สีส้มค่ะเสื้อสีส้มค่ะ ห้าโซนในงานเป็นคำตอบที่ถูกต้องมาเลย
โอ้โหทำไมรู้อ่ะ
โอ้รู้ได้ยังไงคะแสดงว่าหาข้อมูลมาอย่างดีเลยนะคะ
โอ้โหฮะมีกี่โซนในงาน
<laughs> เก่งมากเลยตอบถูกด้วยอ่ะ
สุดยอด
ไปกันต่อ มีอีกหนึ่งโซนที่ร่วมสนุกได้ค่ะคุณบาสาเพียงแค่ซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสามารถไปร่วมสนุกกับโซนนี้ได้เราอยากทราบว่าโซนนั้นคือโซนอะไรซึ่งคุณบาสเพิ่งไปร่วมสนุกมาด้วย
<laughs> ครับ เฮ้ย
อ่าคือโซนอะไรเรียกว่าเป็นกิจกรรมอะไรโซนอะไรพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม คุณพี่เสื้อลายขาวดำค่ะ ค่ะ
เวิร์กช็อปค่ะ
เวิร์กช็อปนะคะโอเคอยู่บริเวณตรงไหนคะ
อ๋อ ด้านหน้าค่ะ
อาด้านหน้าประตูทางเข้างานถูกต้องค่ะ เชิญด้านข้างเวทีเลยค่ะ ตอนนี้กี่ท่านแล้วคะผู้โชคดี สี่ท่านแล้วเหรอคะอีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ
ครับ
ถามคำถามง่ายมากเลยถามว่าคุณบาส เป็นคนภาคอะไรโอ้ ไม่รู้เลย พร้อมนะคะฟังสัญญาณเลยนะคะหนึ่ง สอง สามค่ะ เสื้อเสื้อสีดำค่ะแวนค่ะยืนเลยค่ะ ภาคเหนือเหรอคะจังหวัดอะไรคะ ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะคุณบาส
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ อยากตกนะคะเพราะว่าอยากขึ้นมาเองใช่ไหมคะ <laughs> มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่ เชิญเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกสนานนะคะวันนี้สำหรับบรรยากาศในงานของเรานั่นเองหนึ่งทศวรรษอัตลักษณ์แห่งสยามนะคะที่มาร่วมกิจกรรมความสนุกกันด้านบนเวทีไฮไลท์พิเศษนั่นคือมินิคอนเสิร์ตวันนี้ค่ะสำหรับคุณบาสนะคะโอ้โห สนุกจริงๆแฟนคลับเยอะมากๆนี่เลยเชิญเลยค่ะ ดีใจด้วยนะคะอันนี้ ของรางวัลของเรานะคะเป็นกระเป๋าผ้าแล้วมีลายเซ็นคุณบาสด้วยนะ นี่
มันเป็นอะไรมากไหมเนี่ยมันเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ยินดีด้วยนะคะกับทั้งห้าท่านเลยนะคะได้ถ่ายภาพแบบ Exclusive ใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ
เขินเขิน
และนี่คือความน่ารักแล้วก็ความสนุกสนานนะคะที่เกิดขึ้นบริเวณในงานของเรานั่นเองค่ะเราจะมีความสนุกแบบนี้ทุกๆวันมาติดตามกันได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปหมู่ใช่ไหมคะ
เป็นอะไรกันสองคนเนี้ย
อ่ะโอเคได้เลยค่ะขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะคะ นี่ ใครไวใครได้อยู่ใกล้นะคะนี่ เป็นการถ่ายภาพที่นิ่งมากๆนะคะยืนแถวตรงทำไม่ดีห้ามกดไลค์กด love อะไรก็ได้ไม่ว่ากันนะคะโอ้ไม่เคยเห็นแฟนคลับที่ไหนน่ารักขนาดนี้ยืนตรงแนวเลยนะคะ
บาสพายืนก่อน
โอ้ตายแล้วน่ารักจริงๆอ่ะได้ไหมคะครบนะคะโอเค เรียบร้อยค่ะ ยังไงโอ้โหน่ารักมากๆอ่ะปรบมือหน่อยค่ะ คุณบาสคะตอนนี้มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างคะ
ของบาสจริงๆเลยเหรอ
เดี๋ยว Two Brother The Series ใกล้จะ on air แล้วครับผม แล้วก็ อ่า ทุกคนน่าจะรู้ก็จะจะมีงาน หนังครับผม ภาพยนตร์ กับทาง M Picture
ค่ะ
แล้วก็จะมีซีรีส์ ห้าคนกับทางช่องสามครับผม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงครับผมเพลงกับพี่ลิปตาต่อ แล้วก็อย่าลืม Spark ช็อตหัวใจนะครับ ในปีนี้ก็นั่นแหละอาจจะมี unit แยกของพวกเรานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ พี พี ไฟว์ ครับผม
เย้ อ่ะเดี๋ยวให้คุณบาสทิ้งท้ายเชิญชวนคนมาเที่ยวงานเราหน่อยค่ะ
ท้ายครับ แล้วเล่นก็เหมือนที่บอกครับผมก็ มาช้อปปิ้งได้ครับผม แล้วก็ข้างหน้ามีเวิร์กช็อปก็ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับผมอะไรที่เป็นไทยๆก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเรานะครับผม ครับ แล้วก็ขอบคุณ ท่านผอที่ให้ผมได้มาร่วมงาน ที่ให้โอกาสบาได้ร่วมงานนะครับ ขอบคุณครับ
น่ารักน่าเอ็นดูมากๆนะคะไม่แปลกใจเลยทำไมมีแต่คนหลงรักหนุ่มคนนี้นะคะทั้งปากหวานทั้งหล่อด้วยหล่อไหมคะ โอ้ หล่อค่ะรักไหมคะ โอ้ยแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดเกลียวกราวอ่ะปิดท้ายกันค่ะเดี๋ยววันนี้เรามีอีกหนึ่งเพลงด้วยที่จะมาฝากแฟนๆชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ครับ ให้ทาย มั่วจริงๆเลย เป็นแม่ภาษาอะไรไม่เคยทายอะไรถูก อะไรให้อีกครั้งหนึ่งให้อีกครั้งหนึ่ง ขออย่างนี้ไม่แถมแล้ว <laughs> เพลงอะไรเพลงอะไร ไม่ใช่ มันชื่อเพลงเนี่ยมันหมายความว่าอะไรเนี่ย <laughs> ครับผมหมายความว่าอะไรครับผม จากพี่พี่วงยีนครับผม
โอเค
อ่ะ
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มยังไง คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ่งมาจ้องมองตา มันเกิดคำถามมากมาย ฉันไม่รู้ รักไม่รัก แรงตกแรงตก มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่ต้องหายไปหรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที หากเธอต้องการให้ฉันมากกว่านี้ บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัวรักที่มี ตรงกับเธอเหมือนกัน อยากให้ฉันเก็บไปคิดเอาเองอย่างนี้ เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไหวหวั่น และสับสนเหลือเกิน ฉันไม่รู้ รักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจนอ้าวพร้อมกัน อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่ต้องหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมาย ความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่หายไปและซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที No no เธอคิดยังไงกับฉัน อยากรู้ ช่วยบอกฉันที
โย ขอบคุณครับ มันจบแล้วพี่ จบแล้วขอบคุณครับ
และนี่คือความสนุกสนานและความน่ารักของคุณบาสสุรเดชค่ะ ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาร่วมงานกับเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณบาสไปพักผ่อนก่อนนะคะปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยจ้า
ใครหล่อไม่เห็นเลย บาสก็หล่อ น่ารัก หนูสวย ลูกแม่สวย
กางเกงหัวใจคืออะไรอ่ะกางเกงหัวใจอ่ะ
โอ๊ยก็ปลดให้หมดเลยจะปลดขนาดนั้น
ตรงกลางตรงกลาง กลาง เอฟไฟอ่ะ มี
ใครอ่ะ
หนึ่งนาทีนะครับ
บ้านเริ่มดู เริ่มดู
จะเกลียดหนูเนี่ย ขอโทษนะครับเพราะว่าขอหนังสือเข้ามาเลยขออนุญาตเซ็นหน่อยนะ ได้ค่ะ
พี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันที่สี่ลงนะฮะจะไหว้พระจันทร์
อ๋อวันที่สี่
สี่โอเคค่ะ
พี่บา
บาย ครับ
บ้านกลับดีๆนะบ้าน บ้านกลับดีๆนะ
พี่มิวประกาศด้วยนะวันไลฟ์ผ่านอะไรอ่ะ